พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนหุบเขาแห่งฮิมโนนบทเรียนจากพระคัมภีร์โยชูวาบทที่18ข้อที่16พระธรรมข้อที่16และพรมแดนก็ยื่นลงไปสุดเขตภูเขาซึ่งอยู่ตรงหน้าหุบเขาแห่งบุตรชายของฮิมโนนและซึ่งเป็นหุบเขาแห่งพวกมนุษย์ยักษ์ด้านทิศเหนือและลงไปที่หุบเขาแห่งฮิมโนนไปทางไหล่เขาของคนเยบุสด้านทิศใต้และลงไปถึงเมืองเอนโรเกล หุบเขาฮิมโนนเป็นเครื่องหมายในการกำหนดเขตแดนของคนยูดาห์และคนเบนยามิน หุบเขานี้เป็นสถานที่ที่คนนอกศาสนาทำการชั่วร้ายทุกสิ่งรวมถึงการบูชายัญบุตร คนยิวเปลี่ยนหุบเขานี้เป็นสถานที่สำหรับเผาขยะและเนื้อโดยให้มีไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลา พระคริสต์ทรงใช้หุบเขาฮิมโนนเป็นภาพสัญลักษณ์ของนรกว่าเป็นการพิพากษาด้วยไฟที่ลุกเผาไหม้นิรันดร์เป็นสถานที่แห่งความทุกข์ทรมานนิรันดร์เป็นคำอุปมาถึงผลร้ายจากการปฏิเสธชีวิตที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา การปฏิเสธความจริงของนรกมาจากการที่มนุษย์ไม่สามารถกลับมาคืนดีกับความรักของพระเจ้าพร้อมกับการลงโทษนิรันดร์หรือการปฏิเสธพระวจนะของพระเจ้าได้ผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าไม่รู้จักความน่ากลัวที่แท้จริงของนรกเมื่อผู้นั้นเลือกต่อต้านพระเจ้าเขาผิดพลาดทั้งในเรื่องของพระเจ้าและนรกเขาตาบอดไม่เข้าใจทั้งสองเรื่องการประณามสาปแช่งนิรันดร์นรกนิรันดร์และการลงโทษนิรันดร์นั้นเป็นความจริงที่น่าหวาดกลัวและรบกวนใจซึ่งเป็นการดีที่เราอาจรู้สึกหวาดกลัว ในฐานะคนบาปที่สมควรอยู่ในนรก จงขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้ช่วยของเรา ผู้ทรงถูกแช่งสาปและทนทุกข์เพื่อเรา พระเจ้าทรงมีเวลาสำหรับทุกคนที่หันจากความบาป จงยกพระนามพระองค์และพระราชกิจของพระองค์ไว้เหนือทุกสิ่ง ข้อคิด เราสามารถเลือกที่จะเชื่อวางใจในการชำระบาปของพระเยซูเพื่อบาปของเรา หรือเลือกที่จะชำระบาปของเราด้วยตัวของเราเอง ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เพราะเรารู้ว่าเราทุกคนล้วนเป็นคนบาป ไม่มีใครที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ ไม่มีเลยสักคนเดียว แต่เพราะพระองค์ทรงรักเรา ทรงช่วยเราให้รอดโดยการเสียสละพระชนชีพของพระองค์บนไม้กางเขน ขอให้เราเห็นคุณค่าการทรงไถ่ของพระองค์ และหวาดกลัวความบาป หวาดกลัวนรกที่จะต้องมาถึง ถ้าเรายังไม่กลับใจสารภาพกับพระองค์ ขอให้วันนี้เราอธิษฐานขอการกลับคืนดีกับพระองค์ ให้พ้นจากคำแช่งสาปจากนรกนิรันดร์ อธิษฐานทูลขอการทรงกู้การทรงช่วยจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน